สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ สิบเจ็ดสิงหาครับพี่นี่ หยุดงานเขียวคอนเดิมบอกว่าตอนนกครับ วันนี้มากับแม่ ส้นเกี่ยวกันกับแม่พวกนี้ เห็นว่ากับแม่ผม <laughs> มากับพี่แม่เด้มาเนี่ย อยู่หลังอบตคลองสามครับพี่น้องตอนนี้ เอาเสือรอมาให้อาจารย์เตยเพิ่น เสือรอมาให้อาจารย์เตย เตยเลี้ยวตันครับพี่น้องนี่เช้านี้ มื้อนี้เพิ่นจะออกมาขายของเช้าๆเพิ่นเห็นว่าเพิ่น บ่สนใจกันเด้ขายของเอาเงินก่อนเตยเลี้ยวตัน หลังจากเลขออกเราคนซื้อหลายซื้อของกินเพิ่นเพิ่นเป็นพ่อค้าเด้ แต่บ่ตอนนกกันพุ่นแล้วขายของอะ เตยหลิวตัน บรรยากาศดีครับพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตก นอนฟังฝนมาเมื่อคืน นอนฟังฝนเมื่อคืน บ้านจันเตยเพิ่นไปต่อพุ่นน่ะฟังน้ำเปรี้ยวนะ กับจันกล้อง นกเสียงใหญ่เสียงดีครับท่านคารมดีครับ <laughs> ฟังน้ำเปรี้ยว ปวดมีหอดสมุนไพรมาเอาสมุนไพรมาฝากความนี้นั่นน่ะ ว้ายว้ายว้าย มันเลียนแห้งแต่รับลูกกาเนี่ย เอ้ย หาเอ้ยพุ่น ใครตัวเป็นสีเดียวกันกับเสือกันท่านปัญหาเกิดได้นี่ <laughs> เด้อก็ต้มมันฮ้อนร้านเสือเต้ย ครับพี่น้องอาจารย์เต้ยนี่คออาจารย์เต้ยมีแต่สมุนไพรเลย อาจารย์เต้ยไปไหนวะอาจารย์เต้ยไปตอนนก
เที่ยวหวาน
ห้องน้ำเปรี้ยว ฮะ
ไปกินเที่ยวนะพอได้
ไปกินไก่แท้แหวคือ
แก้มแก้ม
แหวก็ไปกินไก่แท้ของสามบ่ บ่มีแหวเด้
เออ เดี๋ยวนก
มื่อนี้เราเศร้าอาจารย์เต้ย สร้างเสือมานงกับนี่เอาเปิดเบิ่งเด้อ เปิดเบิ่งความงามของเสือเพิ่นเด้อ บายบายเสือร้องเสือไม้นำเด้อโซ่แน่โซ่แน่โซ่เสืองามแน่ ใส่รวด ใส่เลย
พอหอดว่าใครทำกัน
โอ้หอนจังไดเสือราคาเป็นแสน เสือมันเป็นเสือนี่เอาเข้ากระเป๋าออกพุ่นไปไหนเทวะครับพี่น้อง เต้ยหลิวตัน แต่พอหลิวตันครับนี่ เลี้ยงตั้งแต่จากไข่จนเป็นโตสิ ย่างย่องย่องจังหน่อยขันข้อไล่แล้วนกเพิ่น ใส่เลย ใส่เลย ใส่มาไว้แล้วก็ต้องใส่ตัว เสียมันไหมได้ปั๊บถึงเลขปั๊บเลยดิพี่น้อง ว่าเนี่ยเป็นไงอาจารย์กล้องโทรมา เขาโทรหาอาจารย์กล้องอ่ะ จับเบื้องท้องฉี่ข้างๆสี่สองว่าท่าน
เฮ้ยกัน
จะลืมเด้อเพิ่นว่า เอาละครับพี่น้องอาจารย์เตยเพิ่นตอนนี้กำลังสิสวมเสื้อเข้าค่ายเขียวคอนเดิมเต็มตัวครับ พูด เอ้ยใส่ถึงทางบ่อาจารย์มึงซิบเป็นอย่างเด้อ เออแล้วทางหลัง เขียนบักเท่เด้อาจารย์เต้ยลิวตัน เอาเรียนดูแต่รถคันนี้ไหมน้ำมันฟรีวะเฮ้ย ใจดีใจวะเถอะ
วัดเลยนะ
พอดีละใส่เอล รุ่น ยูทูบ คนนี้ครับพี่น้อง อาจารย์เต้ยเพิ่นใส่หันมาใส่แดดใส่ไฟใส่ใส่เด้อเอ้ย โอ้ยคักว่ะเต้ยลิวตัน หันหลังโซ่ข้างหลัง โคตรแล้วครับพี่น้องเต้ยลิวตันอาจารย์กล้องแล้วไม่เห็นอยู่หันสามสามเสือสามทหารเสือครับ กล้องเมืองอุดรเจ้าพุทโธจุฮกโกครับเต้ยลิวตันเดี๋ยวค่อนเดิมพี่น้อง เอาแล้วมันนี่สิมานนั่นละ เดี๋ยวเดินทางไปต่อครับสำหรับผมก็ได้ทางหน้าพุ่นละเห็นไอ้ผู้เฒ่าน้ำมันเพิ่นไว้ทางพุ่นเด้อเสียงดีว่าท่านเดี๋ยวจะตามผลงานมันนี่ครับติดตามผลงานเด้อ เอาเรือมีแล้วครับปัญหาหลังจากรถล่ามา วันนี้รถกับเขาครับน้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาเขียวมาแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่ง ฝีปากของเจ้าขุนซ่าครับนกต่อผมในค่ายนี่ละเขียวค่อนเดิมพี่น้อง สิบเจ็ดสิงหาคมครับวันนี้เขียวค่อนเดิมหยุดงานออกมาเที่ยวข้องซี เจ้าทินห่วมแล้วแต่อยู่เทิงหัวครับ กำลังหาวเลยแดดดีครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับ ทางเสือใช่แล้วครับทางนี้ ผู้เฒ่าอันดามันเพิ่นเที่ยวอยู่บ่เศร้าดอกหมองนี้ นกเหลือเขียงเหลือตาเพิ่นครับจังสิฮอดเฮา พอเพิ่นมาทุกมือเพิ่นออกทุกมือครับนกเพิ่นมาน พวก ตระกูลเสียงเหนือของอาจารย์ชัยผู้เฒ่าอันดามันเพิ่นมานเด้ เหลือเพิ่นแล้วจังสิฮอดผมครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นต่อเป็นอาชีพเลยเนาะ มาอีกแล้วตัวหนึงครับพี่น้องเป็นสองครับคุณซาเจอสองครับพี่น้องเอ้ย สาธุเด้ออย่าให้รถเอล่ามาเด้อ อย่าจะมีรถหลังคาสูงมาเด้อ เอาเบิ่งกันไกลๆพี่น้องผมจะซูมเข้ามาได้อบ่เด้อ เสียงรถมาแล้วครับพี่น้องทั้งหลังผมนี่ มาแล้วครับเกือบเกือบมาไกลแล้วครับพี่น้อง โดดซะลูกโดดซะ เอาละขุนขุนขุนเอาเลยขุน มีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง สายสูงมาแล้วครับพี่น้องเด้อ โดดลูกโดด โดดซะ เอามีรถมาอีกแล้วครับพี่น้องใกล้เขาใกล้เขานกก็ได้ หนึ่งสอง สามโดด ผมประกาศจับไปปรับให้มันชัดครับพี่น้องอย่างภาพเคลื่อน โดดซะโดดซะรถจะมาก่อนแล้วเร็ว มีเสียงรถไหมแล้วครับข้างหลังผม โดดร่วมลูกโดดร่วม เสียงน้อยๆน้ำแท่งๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยมอไซค์มาบัดนี้บักแห้งเลย โดดบ่น้อโดดบ่น้อมอไซค์มาครับพี่น้อง โอ้ยเนาะนกกำลังเข้ากันไหม คุณปักคุณปักเท่านี้ลูก หนึ่งสองสามโดด ไกลแล้วเข้ามาอีกนิดเอิบเอิบชิดแล้วเข้ามาอีกหน่อย เอิบเรียบร้อยเขียวคอนเดิมพี่น้องจัดให้แล้วครับคุณซานกเหลือเข่งอาจารย์ใช่ครับผู้เฒ่าวันนามันมาต่อแถวนี้เป็นประจำ เป้าหมายนี่อาจารย์เตยเป็นคนสี่เป้าครับพี่น้องสำเร็จครับคุณซาเต้มที่หนึ่งนับไปเลย โอเคครับพี่น้อง โดดใส่บักยางงามเลยนกเสียงหน่อยน้ำแทงแทงกำลังขึ้นครับขามนโอกโลก ขาสั่นที่พ่อมหนา โอ้โหพี่น้องเอ้ย ประสบผมสำเร็จประสบผลสำเร็จครับพี่น้องเล็กน้ำแทง นกกำลังขึ้นครับหมายนี่ผู้ใดก็ต้องการครับพี่น้อง โอ้ เล็บมันแขวบึ้งเลยเรา เล็บนกตัวนี้แขวบึ้งครับดำปืดงอดีพ่อม โอ้โหอาจารย์เตยแน่นอนเลยว่ะ ครับเขียวข้าวเดิมฉลองเสียไหมครับมื้อนี้มากับแม่กับลูกกับเมียครับพี่ มาทำกันสี่คนหาคนบุละมื้อนี้ แม่ก็มาครับพี่ ลูกก็มาเมียก็มาพุ่นเขียวคอนเดิมครับพี่น้อง ลองเสือไหมครับใส่ออกครั้งแรกก็จัดให้เลยนกเหนียวเหนียวนี่ เหนียวเท่าไหร่ก็เอาได้ อย่างที่เห็นครับไม่ได้มีภาพตัดต่อพี่น้องเอ้ยนี่โดดเข่าจ้าจ้าครับ ห้องซีไหมเด็ดครับนี่ ใครมากกับมิแต่ว่าเหนียวว่าเหนียวผมก็ว่าเหนียวครับ แต่สุดท้ายมันก็เป็นเนื้อคู่ของผมจนได้ครับแซ่บน้อย เล็กน้ำแทงคุณซาจัดให้ขอบใจลูกมาก คุณซาลูกพ่อเนี่ยอ่ะ คุณเอา เอาคุณเอา เอาคุณเอา สุดยอดสุดยอดนี่เก่งปานใด สุดยอดครับพี่น้อง คุณซาจัดให้แล้ว เอาละครับมาดิประสบผมสำเร็จ นกเหลือเข่งเหลือตาจากผู้เฒ่าอันดามันครับแถวนี้เพิ่นต่ออยู่บ่เศร้า ผมกับ คิดว่าผมก็มากับความหวังเนาะได้อีหลีก็ดีใจครับพี่น้อง นกกำลังขึ้นเลย ปาดขาสั่นอีหลีนกพี่น้องเอ้ยขาสั่นเอ้อเจาะขาสั่นเอ้อเจาะ ขาไม่ต้องห่วงครับนกข้องซีแป๊บเดียวก็ขึ้นครับพี่น้อง เล็บแขวบึ้ง ดำปึ๊ดสั่นๆนี่ครับไม่ต้องห่วง แต่ขาธรรมดาครับแต่ว่าขึ้นขาขาวออกลอกขึ้นมาเลย เรียบร้อย สะออนหลายกันมันข้ามนี่แหละพี่น้องนกตัวนี้ข้ามคักอีหลีพุ่น ข้ามแหล่เอ็นเอ็นเลยเสียงน้อยแทงแทง คือคือจังภาพที่มันเห็นมานั่นแหละเนาะ สิเหลือบ่ครับ ตะเกียบห้างเด่น ตะเกียบห้างพี่น้องแต่ว่าผูแน่ๆแหละบ่เหลือดอกนี้โอ้ ก็บ่ถึงกระมังบ่ถึงกระมังครับพี่น้องบ่ถึงกระมังโอเคเลย นกไซเล็ก นกไซเล็ก หนึ่ง สองสามสี่ห้า แว่งไปประมาณสามเซนครับ หกเจ็ดแปดไปเลย เก้าวันละสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ยมันสิบสามเซนนะนกอะ แว่งหลายครับวันนี้พี่น้องเอ้ยคุณ แว่งครับอยู่ครับ โอเค สำเร็จแล้วครับพี่น้องคุณซาจัดให้ขอบใจมากครับสิบเจ็ดสิงหาคมเขียวคอนเดิมมากับแม่กับเมียกับลูกเสื้อตัวใหม่จะลองเสื้อใหม่ครับคุณแม่แก้ว โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งค้อนต่อไปครับ พี่น้องครับ คอนสองของขุนซาได้ครับเด้อ วันนี้สิบเจ็ด สิงหาคมครับ นกปลาตัวที่กำลังรวมกับขุนซาอยู่ตอนนี้เป็น นกคาล่มนะครับเหียคำคูคำครับผม อือหือ จับแต่กกไหมมาจับปลายไหมบลันเลย โอ้ยรถก็ได้เนาะ บินอีแก๊กโชบเหรอ เหียกคำคู่คำพี่น้องนกตัวนี้ ดุคักอยู่ เอาเพชรสยามเข้าไปตีเพชรสยามมาคักนะครับ บ่เหยียบค้อน โอ้หายครับเยอะครับพี่น้อง เอาสู่กันบ้างกับขุนซาเนี่ย ก็หันสู่กับเพชรสยามแล้ว ไม่แล้วครับร่วงอีกโดดไม่แล้ว ตำแหน่งค้อนนี่ก็ดีอยู่นะแต่มันจับกกโพดเนาะ เพอุ้ยอุ้ยอุ้ย บ่อเพครับพี่น้อง อือหือนกนะ อ่างพร้อมคาล่มพร้อมครับ ทั้งอ่างทั้งคาล่มครับพี่น้อง ดุคัก ตอนนี้อยู่ทั้งหลังคาพะเนียดครับพี่น้อง เอาแล้วครับมันแน่ละงานเนี่ย โดดนี่ไป โดดนี่ไป ก้อนงามๆมาแล้ว โอ้ยรถมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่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 ครับกำลังหลุดแล้วครับฟิวขาดแล้ว ต้องพลาดละ มันว่างคนเดียวได้มาตรฐานที่สุดเลยข้อนี้ข้อที่สามพี่น้อง พูดอีลีนกตัวนี้ดูฉลาด ใช่พเนียดว่างดักจังได้คือเข่าหมุนทั้งหลังคือเขา ผมบ่ยอมเด้อ พุทธาเอาอะไรก็สิมงคลจะยามแล้ววะ นี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับอันนี้แหละ ผมซุกไว้คักๆแหละ โอ้นกฉลาดได้ดีว่ะ ขนาดซุกไว้คักๆให้หนีพี่น้อง มุดตีข้างหลังได้เสยไหม ข้างหลังมันเป็นอุ้มครับผมเอาพเนียดยัดเข้าหันละมันมีค้อนเลยไต้เหยียบเครื่องไม้เสย ไต้เหยียบเครื่องไม้ตีนกต่อเสยครับพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว บ่ธรรมดาครับเสือนี่เสือไล่นี่ เดี๋ยวก็พา ตีนกผมครับตีนกผม โอ้ฝนตกแล้ว ว้าตีคุณซาไหม ฝนตกแล้วครับพี่น้องครับ ขณะนี้ฝนตกนกคว่ำกันอยู่เลย เหยียบคำคู่คำของจริงครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยเขียวคอนเดิมโอ้โห เป็นได สำเร็จครับพี่น้อง สำเร็จครับเขียวคอนเดิมจัดให้แล้วครับพี่น้องสำเร็จครับ ไปเบิ่งกันเลยเอายากเอาซ่า เป็นไดมันบ่เกินคนดอกสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่านี่ เฮ้อ นี่ครับพี่น้อง เหียกคำคู่คำ หลังจากที่ ผมพยายามนะครับ ว่างตำแหน่งสามจุดครับพี่น้อง นกตัวนี้เป็นนกคาร่มครับอยู่คลองซีครับมันเขียวคอนเดิมมาตาม ตัวนี้เป็นนก ที่มายินมาได้ยินกับหูกับตาอยู่นี่เลยครับ เหียกคำคู่คำเหียกคำคู่คำ มีอ่างพร้อมเรียบร้อยครับพี่น้อง เขาไปเหยียบพะเนียดตอนแรกพะเนียดบอลันครับเหยียบกกนี่พี่น้อง นี่เทียนกวาดล่างครับเหยียบมองนี้บอลันเลย พะเนียดบอตีครับ จนออกมา เขาเพชรสยามก่อนได้ครับพี่น้องได้อตอนแรกเพชรสยาม มันนี่ผมนกมาสองตัวครับ เขาเพชรสยามเพชรสยามหยุดไปกะ ออกไปที่ เอ่อ ผมใช้เพชรสยามเอาไปได้สัวไว้ครับเพราะว่าพี่สามกุกเขามารวมอีกสามกุกเหยียบตรงนี้ ตรงนี้เขาที่หันปตีเพราะว่าผมว่างลักษณะ อ่า ผมว่างลักษณะพะเนียดคือ มันจะแหงนหนาขึ้นฟ้าหน่อยนึงครับพี่น้องมันเฉิดเฉิดเฉิดกับน้ำหนักว่าได้ ผมก็เปลี่ยนเอาเพชรสยามลงมา เอาคุณซาอยู่ในกระหังนี่เข่าแท่นครับสลับตัวกันเนาะเอาสลับตัวกัน เอาขุนซาเข่ามาพี่น้องโอ้ตีขุนซาบักคักเลย ใส่ต้นมะม่วงตีจนเมื่อยแล้วออกนี้ครับนี่ตัวห่อนบื้อๆเลยนี่ ออกนี้ไป ออกไปยืนหัวเราะขุนซาอยู่ ผมไปเอาขุนซาไม่ง่ายไหมอีกต้นนึงครับอีกต้นนึง สองต้นสามค้อนนกสองตัว กับ สุดท้ายเรียบร้อย ผมว่างลักษณะนี้ครับพี่น้องค้อนสุดท้ายนี่ มองนี้เป็นเครือใหม่ครับมองนี้เป็นเครือใหม่ผมมีกิ่งเลยผมเอานกผมเสียวเข้าไป มองนี้โดเลย คอนโดคอนร้อยครับพี่น้อง มุดเข้าข้างหลัง ตีนกผมได้เสย นะครับนี่นี่สามกุ๊กกำลังขันอยู่นี่ เนี่ย สามกุ๊กกับเขาครับเขาเพชรสยามอ่ะแท้พอได้ เอาละพี่น้องนกกำลังขึ้นแล้วครับ ตัวนี้ตัว เด็ดที่สุดแล้ววะ คาร่มไหม เป็นที่สำเร็จครับพี่น้องเขียวค้อนเดิมจัดได้แล้วสมใจปรารถนาครับ ผมนึกว่าจะเดือดร้อนฮอดมงคลสยามแล้วบ่ถึงครับบ่ถึงเจ้าอาวาสดอก เขาว่ามีนก ต่อ หลุดอยู่นี่ปะนะผมก็บ่แน่ใจว่าเป็นตัวนี้บ่เด้ คัดล่มดีมากครับพี่น้อง คัดล่มดีมากนก ทั้งขัดทั้งหนุน นี่ครับลักษณะหางบ่ดีครับนี่ บ่แน่ใจว่าเป็นนกต่อเขาบ่นะนี่ครับพี่น้อง อ่าผู้ใดที่ติดตามผมเกี่ยวข้อนเดิมเด้อผมอยู่คลองซีครับพี่น้อง อยู่คลองซีผมบ่ฮู้จักว่าซอยใด ผมบ่จักว่าซอยใดครับ นกตัวนี้คัดลมดีคันดีนะครับ คันดีคัดลมดี กำลังขึ้นครับนกแข้งขาว โอ้สนับแข้งมึงบ่ได้แล้วครับไล่บักขนาดเลย โอ้ไล่ครับ ขาสั่นๆซะละนี่ โอ้นก หรือว่าถ้าผู้ใดที่เฮ็ดนกต้อหลุดอยู่หมู่นี้นะเห็นอาจารย์เตยริวตันแล้วบอกว่ามีคนเฮ็ดนกต้อหลุดอยู่นี่ ถ้าผู้ใดเป็นเจ้าของนกก็มาฟังเอามาเบิ่งเอานะครับเด้อเสียงกลางมีคารมนะครับ พี่ขัดพี่นุน พี่ขัดพี่นุนครับมีอ่างพร้อมเด้อนี่ ใครคิดว่าเป็นเจ้าของก็ มาตามเอาได้ครับ ก็ปรับไม้ใส่โทษกัน เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ผมให้ได้ ให้ได้นะครับนะ เขียวค้อนเดิมจัดแล้วคารมดีมากน้องตัวนี้ปากงูสิงครับ แมนแนวคนเลยปากงูสิง นี่ครับพี่น้อง คุมเลยมันนี่ ได้สองตัวแล้วได้สองแต้มแล้ววันนี้คุณซาจัดให้ครับ คุณซาจัดกระหังคุณซาจัด อ่า สายไฟโอ้มันนี่คุณซาครบเครื่องเลยครับพี่น้องเฮ้ย สายไฟคุณซาจัดให้ตัวหนึ่งแล้วเสียงเล็กน้ำแท่งครับดู คุณซาจัดแต้มสองใช้ต้นไม้เห็นกวาดด้านของประกองครับปลัดคิก แกนไม้อกไม้ขามครับพี่น้อง อกแกนขามครับ ท่านปลัดทำงานดีมากคุณโอ้สวยสิได้ครับใช้เวลาไปเกือบสามชั่วโมงพี่น้อง วางแผนอยู่ พุ่นสามกุกอะกุกกุกกุกอยู่พุ่น คุ้มค่ากันครับคุ้มค่าแล้วครับมันคุ้มค่าของการรอคอยแล้วครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งค้อนสามต่อไปได้ผมบ่ทันกลับดอกมื้อนี้ ฝนคือสิตกนี่แหละแต่ว่าผมก็บ่กลับดอกแต่ผมต้องต่ออีกก่อน นกก็ม่วนต่อดีต่อม่วนดีครับคุณซ่าขอบใจได้ลูก โอ้ยผมก็นึกว่าคุณซ่าจิถือเขาแทงเขา จุกดูกสวงไปแล้ว สองแต้มครับพี่น้อง มื้อนี้คุณซ่าจะให้สองแต้มครับกลับบ้านได้เลยครับพี่น้องวันนี้ จบทริปแล้ว กลับบ้านได้ครับโอ้ได้นกคาร่มไปเลี้ยงครับพี่น้อง คาร่มดีดีครับคาร่มดีมากเลย ครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับวันนี้วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับบ่ายสองโมงตอนนี้เขียวคอนเดิมครับเต้ยเลี้ยวตัน พากันมาอ่าตาม ตัวไม้ครับ อ่าเป็นนก อ่าเป็นนกอย่างก็เรียก <laughs> บอกผิด
นกตัวอ่างครับ
อ่า อ่างเป็นนกอ่าง สี่ค่ำหาค่ำพี่น้องไม้นี่ซอยเจ็ดสิบ ของช่องเอ่อของซีครับ สรุปแล้วบ่เหยียบครับเขาห่วมหลายเทื่ออยู่แต่บ่เหยียบครับนกเป็นหยังกับบ่ฮู้ จักเหนียวบ่เหนียวบ่ฮู้กัน เขาออกเขาออกเขาออกอะสมควรแก่เวลา คาดว่าบ่น่าจะ ได้แต้มก็เลยเสียวลงฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยวมือรุ่นค่อยมา เยี่ยมยามทามข่าวเพิ่นไหมฝากเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเลี้ยงไว้ท่าแล้วค่อยมาเอาไป เลี้ยงไปลำไปดูไปแล่เนาะสำหรับมื้อนี้ครับสิบเจ็ดสิงหาคมขอจบทริปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ ไปเฮา